อยู่กันในเกม Tiny Thief นะครับ กันอีกแล้วนะครับวันนี้ part สามแล้วนะครับผม part สามเรายังค้างอยู่ที่ ด่านอาคอรับ sheriff อยู่นะครับ ตรงที่เราต้องขโมยเค้กนะครับ กับอันนี้ unlock มันล็อกอยู่นะครับ ยังไม่รู้นะครับ ขโมยเค้กก่อนนะครับ ไอ้เศรษฐีแล้วเปล่าวะนะครับ เศรษฐีมั้งหรือพลทหารเนี่ยนะครับ มันก็ฝันว่ามันอยากได้เค้กนะครับ ที่ชิ้นใหญ่กว่าตัวมันนะครับต้องกี่ชั้นนี่เท่ากับบ้านเลยมั้ง <laughs> แม่งโลภมากว่ะนะครับ ก็เลยให้เชฟนะครับ ทำขึ้นมาครับ เราต้องมีหน้าที่ไปขโมย เค้กมานะครับ อืม เอาไงดีวะ อืม อ่า เครื่องบิน เครื่องร่อน อ่า อย่างแรกเลยนะครับ แล้วเราก็กังหัน ปิด ปิดแล้วมันได้อะไรขึ้นมาวะ จำได้ว่ากระรอกมัน มันมายังวะ นี่นี่นี่ปิดแล้วจะได้ซ่อมนะครับ ซ่อมทอง เราต้องล่อมันก่อนนะครับ อืม จะล่อไปทางไหนว่า ไอ้กระรอกมันก็อยู่ไหนอะยังยังไม่เห็นตอนนี้นะครับ ก็ ออกมาจะเป็นไรไหมวะ ออกมามันคงไม่เห็นหรอก ก็เอา อืม ซ่อนก่อน <laughs> เค้กหาย ไม่ปรากฏนามผู้ใดนะครับ อืม หาให้ตายก็ไม่เจอแล้วครับ คุณพ่อครัว วางใหม่ อ่า นาทีนี้แหละครับ เราเอาเค้กไปให้เด็กนะครับ อาจจะเป็นการ เฮ้ย ทรมาน เอ้ย เก็บของก่อน ทรมานเด็กหน่อยนะครับ สงสารน้องแกนะครับ อืม ได้สองชิ้นแล้ว ขาดกระรอกตัวดีตัวหนึ่งไปนะครับ เปิดประตูได้เปล่า เอ้า เฮ้ย ลืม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 อ่ะ วางก่อน อ่ะ วางก่อน <laughs> อ่ะ แล้วเราก็ไป โดเค้กนะครับ <laughs> ได้เรื่องแน่นอน <laughs> ได้เรื่อง ชิบหาย <laughs> โอ้โหตัวหัวหัวกะโหลกยมทูตขึ้นเลย ยังโหดอ่ะ โอ้โห พูดไม่เป็นภาษาเลยนะครับ แกโหดมาก อุ้ยดุเด็กอ่ะ เฮ้ย เราจะเข้าข้างในตอนนี้ไหมวะ เข้าไปมีหวังโดนจับได้ มึง มึงพูด มึงบ่นเมื่อไหร่จะเสร็จครับ เราต้องรอให้อีตานี่นะครับ อีตาเชฟคนนี้นะครับ บ่นเสร็จก่อนนะครับ เสร็จยัง ถ้าไม่เสร็จกูเข้าแล้วนะ อ่ะ บ่นไม่เสร็จนะ บ่นไม่เสร็จ บ่นไม่เสร็จกูเข้า อ่ะ เอาเลย บ่นไม่เสร็จกูเข้า เออ แม่งไปโดมาเลย ซ่อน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 อืม อ่าบ่นไม่เสร็จกูเข้าเออ บ่นเสร็จได้ยัง <laughs> ขโมยเสร็จหายโกรธแล้ว <laughs> อ่ะโกรธใหม่เอ้าโกรธใหม่เออหน้าแดงไป <laughs> เออเอาไปวางใหม่สิครับเดี๋ยวก็หายอีกอืม <laughs> ช่างไม่ฉลาดเอาซะเลยนะครับอืม แล้วไอ้กระรอกมันอยู่ไหนวะผมผมผมนึกถึงกระรอกครับอือก็ช่างแม่งก่อนนะครับอ่ะ เราก็ต้องเอาหนูนะครับหนูที่เกิดจากเด็กที่เขากินเค้กเหลือครับ อ่ามาจุ๊จุ๊อ่ามาวางตรงนี้นะครับ ตรงหน้าต่างนะ อ่ะเอาไปวางหนูวิสายเสียงหนูน่ารักว่ะ <laughs> แม่งเสียงโคตรฟิน อ่ะออกมาเอื้อ <laughs> ไล่หนูนะครับอ่ะแล้วก็ออกมานะครับแล้วไปโดเค้ก อืมเข้าไป อ่ะออกมา จำได้ว่ากระรอกมันจะอยู่ที่ท่านแท่นวางเค้กนะ ถ้าจำไม่ผิดเพราะเพราะเคยเล่นเคลียร์มาครั้งนึงแล้วจริงเปล่าวะ <laughs> จำไม่ค่อยได้นะครับ หายอีก <laughs> สี่เหลี่ยมขึ้นที่หัวเลยนะครับอืม อีกชิ้นอีกของอ๋อกังหันกังหันอยู่ชั้นบนนะครับ ต้องไปเอาของชิ้นสุดท้ายคือกังหันกระรอก เราเหลือกี่ดาววะ เอาเค้กอีกชิ้นหนึ่งแล้วของอีกชิ้นหนึ่งก็คือกังหันนะครับก็คือเราต้องขโมยเค้กชิ้นนี้แล้วก็ขโมยกังหันแล้วก็ตัวกระรอกนะครับ ว่าแต่ไอ้กระรอกอ๋อมันคงอยู่ที่จานรองนะครับ เอาไปตอนนี้มีหวังเห็นนะ แล้วภาพเมื่อไหร่จะจบล่ะครับแม่รำคาญออกมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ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  <laughs> อ่าพรางตัวครับ พูดมากอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเค้กก็หายอีกเชื่อดิ <laughs> หายอีก ช่างไม่ฉลาดเลย นะครับหาย <laughs> แล้วกระรอกเหรอเธอนี่นี่นี่กระรอกกระรอกอืมเจอแล้ว กระรอกตัวแสบ เฮ้อ mission complete แล้วนะครับอืม <laughs> สามดาวด้วย เกือบเห็น ก็ไปกินกับเด็กนะครับอย่างอร่อย อืมก็ mission ต่อไปนะครับก็ มันขโมยเฮ้ยไม่ใช่ขโมยมันเรี่ยไรเงินชาวบ้านนะครับโอ้ แม่งเอาให้เอาวิก <laughs> <coughs> อืม เราจะเอาไงก่อนวะ ลงไปเอ๊ะทหารนี้จะเห็นไหมเนี่ย อืม ภาษีนะครับ อุ้ย อ่ะ ดึงหน้ากากมา มันทำอะไรไม่ได้หรอ ขี้ใส่หัว อ่ะ ไปทางนู้นก่อนแล้วกัน เรายังไม่รู้จะทำไงกับฝั่งนี้นะครับ ถ้าเดินไปนี่เห็นแน่นอนครับ อืม ไอ้นี่อ่ะ อ่ะ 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 อืม thank you เอามาเลย เรามาเอาของฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่รู้จะทำไงต่อไปนะครับ อ้าว ไม่มีของ อืม เอาไงวะ อ๋อ รู้แล้ว อืม คิดต้องนาน <coughs> เราจะให้ไอ้หัว นี่ กระรอกมันซ่อนอยู่ในหัวนี้นะครับ ต้องให้หัวนี้ขึ้นมาอีกรอบนึง อ่ะ ขึ้นมาเป็นยีราฟ ต่อไปขึ้นมาเป็นกระรอก หรือเปล่าวะ ขึ้นมาเร็วๆ อ่ะ ใช่ ขึ้นมาเป็นกระรอก อ่า จำไม่ผิด อ่ะ เอาธงลงมานะครับ อืม เก็บไว้ ไอ้ตัวนี้มันอยู่ในกรงนะครับ อ่า มันฉุนนะครับ เราต้องไปปลดกรงนะครับ <laughs> เสร็จแน่นอน <laughs> เสร็จ <laughs> เราก็จะได้ไม้นะครับ อืม เอาไม้มา แหม เงียบ ได้แล้ว แล้วไงต่อวะ อ่ะ ไปที่บ้านนี้หรือเปล่า เคาะประตู อ้าว มันไม่ให้ <laughs> เวน เราก็ต้องขึ้นไปนะครับ อ้าว ขึ้นไม่ได้อีก อ่ะ ต้องเปลี่ยนชุด อ่า ลืม เปลี่ยนชุดนะครับ ถึงจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เอื้อมถึงรังผึ้งนะครับ อืม เอามา แม่งไม่โดนผึ้งต่อยเหรอวะ โอ้โห อ๋อ มาใส่ถุงหรือเปล่า สงสัยใส่ถุง อืม ต้องใส่ชุดนี้มาเคาะ เอ้า ไม่ยอมอีก โอ้โห <coughs> ไปที่ฝั่งนู้นก่อนนะครับ เราจะดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ โอ้โห ไม่ยอมให้เข้าบ้านซะงั้น ใจร้ายอ่ะ อืม เราจะเดินมาได้ไหมเนี่ย เดินมาน่าจะได้อะ แล้วขี้ใส่หัวมันมีอะไรดีขึ้นไหมวะ อ่า นี่ เรามีธนูนะครับ อืม แล้วโดธนูกัน ชิ้นหนึ่งนะครับ ขาดวิกผมของไอ้นั่นกับอะไรอีกอย่างหนึ่งวะ นก นกมันช่วยอะไรได้ไหมวะ ช่วยอะไรไม่น่าจะได้ อืม จะให้เราทำไงต่อไปอ่ะ อ๋อ เออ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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราต้องกลับไปที่นั่นก่อน จำผิดหรือเปล่าวะ จำไม่เอาธนูไปให้เขาหรือไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปก่อนนะครับ เราจะไม่เสียของสักชิ้นนะครับ อืม กลับไปก่อนนะครับ เสียของไม่ได้ครับ อืม จะได้ครบสามดาวนะครับ เสียเวลาสักหน่อยนะครับ อืม เราก็ต้องไปเปิดประตูนะครับ อ่ะ มันก็ยังไม่ให้อยู่ดีแหละ เออ อะไรวะ ผมว่ามันต้องทำให้พระราชามันตกใจ เอ้ยไม่ใช่พระราชา ไอ้คนที่เรียกเก็บภาษีครับ ตกใจก่อนนะครับ โดยการเอาผึ้งไปให้มันนะครับ อืม อืม รู้แล้ว รู้แล้ว จำได้อย่างงงๆนะครับ <laughs> ลางๆมาก โอ้โห รวยเลยนะ รวยเลยนะครับ อืม คุณรวยเลย ว่าแต่กระรอกอะ กระรอกเขาได้แล้ว <laughs> แล้วได้วิกแล้วนะครับ อ่า หายกันหมดเลยทีนี้ วิก อ่า หยิบวิกได้แล้วนะครับ <laughs> ได้วิกแล้ว ยังไม่ออกครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไป อ๋อ ไอตัวนี้มันจะออกมานะครับ แล้วเราก็สามารถเข้าบ้านหลังนั้นได้แล้ว เออ โอ้โห ง่ายๆ คิดมาก นี่ครับ ของชิ้นสุดท้ายที่เรายังค้างอยู่นะครับ ก็คือไอ้จมูก ตัวตลกนะครับ อ่า ใช่เปล่า ใช่ เรียบร้อยนะครับ ครบสามดาวแล้ว <coughs> โอเค ออกได้แล้ว complete แล้วนะครับ ก็จะ cast อีก part หนึ่งนะครับ อีกด่านหนึ่งให้จบนะครับ โอเค อ่า ได้แล้วครับ เต้นกันทำสไตล์เลย <laughs> น่ารักอ่ะ อืม แชร์ Tiny Thief with your friend แชร์ไปที่ไหนไม่เอา ไม่แชร์ ปลดล็อกเลยเหรอ โอ้โห ปลดล็อกเยอะอะ ได้ เอ็กซ์ พี บาร์เลย ก็ด่านต่อไปนะครับ ก็คือ The Cost T-Sure นะครับ อืม อ๋อ ไอ้ตุ๊กตานี่ ตุ๊กตาลิง ลิงทองนะครับ เราต้องขโมย อ๋อ อันนี้ผมเคยเล่นครั้งหนึ่ง อืม เก็ตละ นี่ยังเปิดไม่ได้อะ ใช่ปะ ใช่ เปิดไม่ได้ อืม รู้สึกว่าเราต้องไปเอาของ อืม จากข้างบน เฮ้ย เอาไงวะ <laughs> งงง อืม แม่ง เอาซื้อบุ๊กแม่งเลย อืม ซื้อบุ๊กแม่งเลย เออ ขี้เกียจแล้ว <laughs> ซื้อบุ๊ก ซื้อบุ๊กก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ <laughs> เราเราเราต้องเคาะกระดิ่งกันนะครับ อ่า เรียกให้มันมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ โอเค เคาะกระดิ่ง อ่า กิ้งกิ้ง นกแม่งก็จะร้องนะครับ อืม เราก็ต้องไปขึ้นไปนะครับ ไปขโมยอะไรสักอย่างหนึ่งมาก่อนนะครับ ขโมยอะไรไม่ได้ขึ้นข้างบนก่อนแล้วกัน อ่ะ ขึ้นข้างบน อ่ะ เอากุญแจนะครับ อืม แล้วเราก็ยังไม่สามารถใส่อะไรได้นะครับ เพราะเรายังไม่มีแก้วนะครับ ลองไงดีวะ ไอหัวร้านมันไปทางไหนเนี่ย เออ เราเราเล่นอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ อืม เพราะมันจะมีไอ้สามเหลี่ยมมันนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ลูกเต๋านะครับ มาอยู่ตรงนี้ คือของนี่ครับ หล่นแล้วนะครับ ก็เราจะล่อให้เอหัวลานนะครับ ผ่านไปทางอื่นก่อนนะครับผม กระลอก อ่ะ กระลอกอยู่นี่ อืม เห็นแล้ว โอ้โห ซ่อนตัวดีมากแนบเนียน อ่า แล้วก็เอาแก้วนะครับ อ่า มา แก้ว เราจะไปใส่น้ำอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดสมุด <laughs> เพื่อเพื่อความไม่เสียเวลานะครับ อืม เดี๋ยวจะเสียเวลาไปกันใหญ่นะครับ เราต้องใส่น้ำไฟกันเหรอ ไฟ ไฟแล้วก็อะไรวะ โอ้โห สมุดนี่บอกเยอะ อื้อหือ บอกเยอะน่าดูโถเอ้ย ทุย ได้เยอะตายนี่ มันไม่เก็ตล่ะ อื้อหือ มันต้องใส่น้ำหลับ น้ำหลับนี่ผมจำได้ว่าหลังสุดนะครับ ต้องใส่น้ำไฟ น้ำไฟแล้วก็ อ่ะ ตาม ตามฝีมือกูแล้วแล้วกัน <laughs> น้ำไฟก่อนนะครับ อืม เอาตามเซนส์เรานะครับ อืม น้ำไฟได้ละ กินแล้วพ่นไฟเลยนะครับ พูดคำเดียว อ่ะ ลงมา เอามาวางไว้นะครับ เร็วๆ เดี๋ยวมันเห็น อ่า อย่างนั้นแหละ อืม ซ่อน อืม เยี่ยม อ่ะ ได้กุญแจแล้ว เออ เปิดหีบ ลืม <laughs> อ่ะ เปิดหีบ อ่า ได้กล้องนะครับ สโคปมาหนึ่งอันนะครับ คล้ายๆสโคปเลย แล้วเราก็กดกระดิ่งนะครับ เรียก กิ้งกิ้ง อ่า ได้แล้ว ซ่อนก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องไปขโมยของของฝั่งนู้นมานะครับ อืม ระหว่างที่ไอ้นี่ไปไปเสิร์ฟอาหารนะครับ เสิร์ฟของ อืม มานี่ เอาสิลูกเต๋ามานะครับ อืม ซ่อนก่อน นี่มันก็จะพ่นไฟนะครับ อู้ ไฟลุกเลย โอ้โห เราได้เรือแล้วนะครับ อืม เรือเล็กๆ สิ่งต่อไปคือเราต้องขโมยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าลิงนะครับ ลิงทองนะครับ อืม มันขาดอะไรไปหรือเปล่าวะ อืม ไอ้เรือเราก็ได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอ ขอดูก่อน เรือ นก หรือเปล่าวะ เราต้องเอาของอีกชิ้นหนึ่งครับ อืม นกตัวนี้ทำอะไรได้บ้างอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อืม ไอ้นั่นเราได้แล้ว ไอ้นี่ นาฬิกา นาฬิกาอยู่ไหน อ๋อ นาฬิกาเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะได้เองนะครับ กดกระดิ่งเรียก อ่า ใช่ใช่ นาฬิกามันจะอยู่ตรงบริเวณฝาผนังนะครับ เราต้องไป เอา น้ำนะครับ น้ำที่เป็นรูปโล่นี้มาก่อนนะครับ มึงจะเช็ดอะไรกันกันหนาวะ เดินไปเดินมันตั้งหลายรอบ อืม เช็ดให้เสร็จๆซะ ถ้าออกไปตอนนี้เห็นแน่นอนครับ อ่ะ หันไปทางอื่น อ่า นั่นแหละเยี่ยม โอ้โห อย่างนี้ไม่ได้ด้วย งานงอกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาเรือก่อนนะครับ อืม ได้เรือมาแล้ว ขาดของอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ขึ้นไป เอาแก้ว อือ โอ้โห เฉียวเฉียว อือหือ ได้แก้วแล้วนะครับ ต่อไปก็ขาดนาฬิกานะครับ โอเค เอาน้ำนี้แหละ อ่า เยี่ยม คบไฟหยิบได้มะ หยิบไม่ได้นะครับ โอเค หันไปทางอื่น อืม เยี่ยม เยี่ยม อ่า วางบนโต๊ะนะครับ <laughs> งงๆหน่อยนะครับ อืม ก็นานหน่อยนะครับ พาร์ทนี้ก็งงๆ <laughs> ว่ามัน มันอะไรของมันนะครับ เออ เพราะของเรา ไอเทมมันก็เริ่มมากขึ้นนะครับ อืม ยิ่งไปแรงไปปลายนี่ผมคงจะต่อไปคง cast ได้แค่ด่านเดียวนะครับ นะ นกร้อง อ่า แล้วเราก็ต้องรอนะครับ ใช่ปะ ใช่ มันจะมีนาฬิกา เฮ้ย หรือไปฝั่งโน้นวะ แล้วมันจะปานาฬิกาออกไป ใช่ใช่มาฝั่งนี้ เตรียมรอไว้เลย ใช่ นาฬิการ่วงตรงนี้นะครับ อืม ได้นาฬิกาละ ให้มันเช็ดโต๊ะให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วหันหลังนะครับ แล้วน้ำสุดท้ายคือน้ำพระจันทร์เสี้ยวนะครับ หลับแน่นอนครับ ถ้าเจอน้ำนี้เข้าไปนะครับ อ่ะ ขึ้นไป ไปเอานาฬิกานะครับ เอาลืม ชิบหาย แก้ว เอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เสียงเกินไป ถ้าไปตอนนี้มันเห็นแน่นอนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอไปลงไปอีกรอบนะครับ เช็ดโต๊ะให้เสร็จเร็วๆดี มึงจะเช็ดนานไปไหนเนี่ย อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ลงไปเอาแก้วอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ได้แก้วแล้ว น้ำสุดท้ายแล้วมึง คราวนี้แหละหลับไม่มีตื่นครับ <laughs> อ่า ใส่เข้าไป อืม เรียบร้อย ลงไปนะครับ ลงไปตอนนี้เห็นครับ อืม เช็ดเร็วๆสิ มึงจะเช็ดไปไหน โต๊ะมันแผลบแล้วเนี่ย <laughs> มันเหมือนกระบาลมึง <laughs> มัน มันเหมือนหัวมันเลยครับ <laughs> หัวลานนะครับ โอ้โห มันจะตายอยู่แล้วยังจะเช็ดอยู่นั่นแหละ เออ ไปละ สุดท้ายแล้วนะครับ กดกระดิ่งนะครับ อืม ขึ้นมาเลย รู้สึกว่าดาวเราครบยัง เดี๋ยวขอเช็คแป๊บ โอเค ขาดลิงทอง เอ้ย โอ้ย เห็นได้ไง พลาดไปนิดนึงนะครับ อื้อหือ เจ็บใจ เจ็บใจ พลาดไปนิดนึงนะครับ กดผิดนะครับ เดิน เดินไกลไปหน่อยนะครับ มันเลยเห็น เฮ้ย บ้าเอ้ย อ่ะ ลอง อา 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 แล้วมา ตอนนี้ละมึงเอ้ย ดาวเราครบปะวะ เออ ครบ เมื่อกี้นี้มันเซฟให้นะครับ อืม โชคดีไป ไม่งั้นกูต้องเล่นใหม่ อ่า น้ำหลับไหลนะครับ นะ หน้าแดงหลับไปเลย <laughs> อ่า ตอนนี้แหละครับ เวลาของโจรครับ <laughs> เรียบร้อยลงหีบ หาย <laughs> เรียบร้อยนะครับ <laughs> โอ้โห มันไม่รู้เรื่องกันเลยเหรอวะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ part นี้นะครับ สำหรับด่านนี้ ก็ด่านต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เราก็อยู่ในเรือโจรสลัดนะครับ แล้วเราต้องไปเอาพวงมาลัยของเรือมาให้ได้นะครับผม ก็สำหรับ part นี้ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ซื้อสมุดไปเลยนะครับ สมุดไม่ต้องซื้อนะครับ อยู่ได้อีกเก้าครั้งนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน part ต่อไปครับ สวัสดีครับผม